สำหรับกีตาร์ในวันนี้นั้นคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยเห็นมันมาก่อนก็ได้นะครับ
การดีดครั้งหนึ่งก็จะเหมือนว่าเราได้ยินเสียงกีตาร์สองตัวเลยแหละครับ
แถมไปแก้สองตัวที่แบบอยู่คนละช่วงเสียงกันด้วยนะ
บอกเลยว่าเสียงครบมากๆครับ
กราบสวัสดีครับผมพบกับเราอีกครั้งกับรายการ Marathon Music Channel นะครับพบผมตรงและน้องหนุ่มได้ในรายการวันนี้
ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวในวันนี้ไม่ธรรมดาครับ
ครับผมสำหรับกีตาร์ในวันนี้นั้นคนส่วนใหญ่อาจจะไม่เคยเห็นมันมาก่อนก็ได้นะครับ
แต่ถ้าได้ยินเสียงมันคนจะรู้เลยว่าความดีงามของเสียงที่ครบมันเป็นยังไง
ไปดูกันครับกับกีตาร์สิบสองสาย Sqoe J สองศูนย์ ครับผมไปชมกันเลยครับ ก็อยู่ในมือผมแล้วนะครับสำหรับกีตาร์สิบสองสาย Sqoe J สองศูนย์ ตัวนี้
ลูกบิดและสายนี่เยอะมากเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ากีตาร์สิบสองสายนี้ก็เรียกว่ามีสายมากกว่าปกติเป็นเท่าตัวเลยนะ
แต่เสียงที่ออกมาก็จะมีความครบในด้านย่านเสียงมากกว่าเช่นกันครับ
ใช่ครับผมสายปกติหกสายก็ยังอยู่ดีนะครับ
แต่มีหกสายที่เพิ่มเข้ามาให้เสียงเต็มขึ้นนั่นเองครับ
เรียกว่าเป็นเสียงเดียวกันนะแต่อยู่คนละ octave กันครับทำให้ได้ทั้งเสียงกลางแล้วก็เสียงสูงไปพร้อมกันเลย
การดีดครั้งหนึ่งก็จะเหมือนว่าเราได้ยินเสียงกีตาร์สองตัวเลยแหละครับ
แถมไปแก้สองตัวที่แบบอยู่คนละช่วงเสียงกันด้วยนะ
บอกเลยว่าเสียงครบมากๆครับ
ในการเตรียมการเล่นของกีตาร์ตัวนี้นะครับก็ไม่ต่างกับกีตาร์หกสายปกติเลยครับผม
แค่เราจะต้องตั้งสายทั้งสิบสองสายก่อนเล่นนั่นเองครับ
ในส่วนของสายหนึ่งถึงสายหกที่เป็นสายปกตินะครับสามารถตั้งเป็นเสียง E A D G B E ได้เลยตั้งให้เรียบร้อยนะครับ
ส่วนสาย หนึ่งถึงหก อีกเส้นที่อยู่ด้านล่างก็ตั้งเสียงเดียวกันครับผม แค่คนละออกเทปครับ
ถือว่าต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าสายมันเยอะ
เพราะขั้นตอนนี้ถ้าใครยังไม่เคยตั้งอาจจะงงได้ว่าเราตั้งสายไหนยังไง เสียงตรงกันไหม
ถ้าสายไม่ตรงสัก สองสาม สายนะครับบอกเลยว่าเสียงออกมาแปลกชัดเจนเลยครับ
อาจจะต้องใส่ใจจุดนี้นิดนึงครับผม
ยังไงเราไปดูสเปคของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับสำหรับ Sqoe J สองศูนย์ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกีตาร์สิบสองสายตามที่เราแจ้งไว้เลยนะ
มากับทรงดีหรือว่าเนนอตครับผม ซึ่งถือว่าเหมาะกับกีตาร์สิบสองสายพอดีเลยครับ
เพราะว่ากีตาร์ประเภทนี้นะครับต้องการโมเดลที่จะโชว์พลังเสียงในการตีคอร์ดนะครับผม
จึงต้องอาศัยทรง dreadnought หรือทรงจัมโบ้เพื่อที่เสียงจะได้แสดงออกมาได้อย่างครบครับผม
ยังไงเราไปดูที่หน้าไม้กันก่อนเช่นเคยครับไม้หน้าทำจากไม้ laminate spruce นะครับจึงให้เสียงออกมาที่เสียงกลางชัดเจนเด่นด้านเสียงใสเป็นหลักนะครับด้านข้างและด้านหลังจะเป็นไม้มะฮอกกานีนะครับที่ให้เสียงได้นุ่มและทุ้มเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนอยู่แล้วส่วนคอทำจากไม้มะฮอกกานีเช่นเดียวกันครับ fingerboard และ bridge ทำจากไม้ rosewood ครับ fret ให้มา ยี่สิบ fret ครับผม inlay เป็นลาย dot นะครับผม binding สีครีมขาวนะครับความยาวสเกลอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับความกว้าง nut อยู่ที่ สี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับซึ่งถือว่ากว้างนะครับสำหรับกีตาร์ปกติเนี่ยมากับระบบไฟฟ้าของ Fishman Isis Plus นะครับผมสามารถปรับได้ทั้ง volume เบสแล้วก็ treble เลยนะครับมี phase ให้เล่นด้วยครับผมรวมถึงมี tuner ในตัวด้วยครับเคลือบเงานะครับผมสวยหรูไม่เป็นรอยง่าย ก็ได้ยินไปแล้วนะครับสำหรับกีตาร์ สิบสอง สายอย่าง Sqoe J20 ตัวนี้
เสียงจะมีความครบกว่ากีตาร์หกสายทั่วไปนะ
เสียงก็ไม่ได้แย่นะครับตัวนี้ แต่ผมยังมีความรู้สึกว่าเสียงมันอาจจะยังไปได้ไม่สุดมากนักนะ
เรียกว่าตัวเนี้ยอยู่ในเกณฑ์โอเคครับผม คุณภาพตามราคาในหลักประมาณ สี่พัน ครับ
ด้วยคำที่ทางเราเนี่ยอาจจะเคยได้ยินกีตาร์ สิบสอง สายราคาแบบหมื่นกว่ามาแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าตัวนั้นน่ะมันดีกว่าตัวนี้เฉยๆครับ
โอ้ ราคา สี่พัน กับตัวหมื่นก็ต่างกันนะครับ
ครับผมผมเข้าใจผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเนี้ยโอเคระดับราคาเนี้ยถือว่าโอเคแล้ว
ส่วนการเล่นการจับอาจจะเหนื่อยกว่ากีตาร์ปกติทั่วไปนะครับ
ครับผมปกติมีหกสายนะครับ ตัวนี้มีสิบสองสายครับ เราต้องใช้แรงกดไปสองเท่าเลยครับผม
ใครที่เล่นกีตาร์ปกติมาอยากให้มาลองนะครับ
ผมว่าเป็นมิติใหม่แห่งการเล่นเลยครับ ต้องมาลองแล้วครับ ในส่วนราคาของ Sqoe J20 นะครับ ปัจจุบันจะราคาอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับผม ลดเหลือเพียง สี่พันเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
รับไปเลยกีตาร์ สิบสอง สาย ตีคอร์ดเสียงครบ สะใจแน่นอนครับ
ซื้อได้ที่ไหนต้องที่นี่นะครับ ร้านขอนแก่นมาราธอนครับผม สุดท้ายฝาก subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ติดตาม MarathonMusic ได้ที่ Facebook และ YouTube ครับผมสำหรับวันนี้กราบขอบคุณและสวัสดีครับ